Happy Key Podcast Presented by การสิริโฮม สงบ ร่มเย็น สุขใจ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Key Podcast นะคะ วันนี้จะมาคุยเรื่อง ห้า วินาทีเพื่อเปลี่ยนชีวิตนะคะ หลายๆคนอาจจะได้เคยฟัง TED Talk ซึ่งเป็นรายการพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็มีโอกาสได้ฟังคุณเมล โรบินส์นะคะ เป็นผู้หญิงสาวสวยที่ได้มาเล่าประวัติว่าชีวิตเธอเคยพังยังไงมาก่อน แล้วก็เธอติดกับดักของอ่าเรื่องของความไม่กล้า แล้วก็มีภาวะของการที่จะทำอะไรมีความลังเล ซึ่งเธอพบว่ามันมีสิ่งที่ดึงรั้งเธอไว้จากการที่จะก้าวไปข้างหน้า ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยประสบกับสภาวะแบบนี้นะคะ คือมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันจึงยากจังอะ ทำไมมันจึงลำบากจังสำหรับการที่เราจะทำสิ่งเล็กๆ เพื่อที่จะพัฒนาชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะคะ เมล โรบินส์เนี่ยก็ได้มีการพูดแล้วก็มีเขียนหนังสือที่หลายเล่มเลยที่โด่งดัง โดยเฉพาะสิ่งที่เธอเรียกว่ากฎ ห้า วินาทีนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้จะมาคุยกันว่ากฎ ห้า วินาทีเราจะสามารถใช้กฎนี้เพื่อเปลี่ยนและก็ปลดล็อกตัวเองยังไงให้เราสามารถก้าวไปข้างหน้านะคะ เธอกล่าวว่าคนเราเนี่ยมีธรรมชาติเนี่ยจะมีสมองที่มีลักษณะเป็น autopilot นั่นคือการที่สมองนั้นมันจะตัดสินใจโดยที่เป็นอัตโนมัติ เช่นเราแปรงฟันอย่างเงี้ยค่ะ เราจะใช้สมองส่วนที่ autopilot เราเราขับรถยนต์ไป เราสามารถคุยโทรศัพท์ได้ อย่างเงี้ยเป็น autopilot นะคะ ซึ่งถ้าพูดรวมๆก็คือว่ามันคือสภาวะที่เป็น comfort zone นั่นเองนะคะ ซึ่งพอเราจะก้าวออกจาก comfort zone เนี่ยค่ะ สมองมันจะมีอีก part หนึ่งที่มันทำหน้าที่เป็นเสมือนกับ emergency brake ก็คือมันจะเป็นกลไกในการหยุดเราจากการกระทำอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เราออกจาก comfort zone แล้วต้องไปเจอเรื่องท้าทายนะคะ เพราะว่าสมองเนี่ยมันมีกลไกของการที่กลัวว่าเราอาจจะเจ็บปวด กลัวว่าเราอ่ะจะไปเจอความเสี่ยงนะคะ หรือว่ากลัวว่าเราจะไปเจอปัญหาต้องมีความรู้สึกเสียใจกลับมา หรือว่าอับอายกลับมานะคะ นี่กลไกตรงนี้เราเรียกมันว่า emergency brake นะคะ ทีนี้เราอ่ะทุกคนเนี่ยถ้าหากว่าเราทำอะไรก็ตาม คือเราปรารถนาจะทำอะไรก็ตาม แล้วเราเกิดภาวะที่แบบ เออ คิดอยู่นานนิดนึง แล้วทำดีไม่ทำดีนะคะ ตรงนี้แหละค่ะ emergency brake มันจะเข้ามาล็อกเราทำให้เราไม่กล้าที่จะทำ มันก็เลยเกิดเป็นนิสัยที่ว่าเป็นนิสัยของความลังเลนะคะ เอาละ ทีนี้คุณเมลเนี่ยก็ได้พูดถึงว่า เออ ถ้าอย่างนั้นเราจะมา แก้หรือเปลี่ยนสิ่งที่เราเคยติดอยู่เนี่ยให้เราให้เราก้าวไปข้างหน้า มันสามารถทำได้ยังไง เธอก็ให้หลักการที่ชัดเจนแล้วก็สามารถนำไปปฏิบัติง่ายๆค่ะ เธอพูดถึงเรื่องของกฎ ห้า วินาทีนะคะ สิ่งแรกที่เราจะทำอ่ะเพื่อที่จะพาตัวเราออกจากหลุมดำนะคะ อะไรที่เราติดอยู่แล้วไม่ไม่กล้าที่จะก้าวไป เช่น การที่เราเป็นแม่บ้านแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยต้องการจะมีอาชีพที่สอง แต่ก็กังวลไม่เริ่มสักที คิดแล้วแต่ยังไม่เริ่มนะคะ รอรออยู่ ก็กลายเป็นโรคเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะคะ หรือบางคนอาจจะถูกเปลี่ยนฟิลจากงานณตำแหน่งหนึ่งแล้วต้องมาเจอกับงานที่เป็นงานขายนะคะ ต้องโทรศัพท์หาลูกค้าก็อาจจะมีความกังวล เอ๊ะ โทรดีไม่โทรดี ลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้าปอดแหกนะคะ ก็อาจจะทำให้เราไม่กล้ายกหูโทรศัพท์โทร ลิสต์รายชื่อลูกค้าเหล่านั้นก็ยังจะเก็บไว้อยู่ในบัญชีของลูกค้าเราอยู่ดีนะคะ ทีนี้เราจะมาแก้ค่ะว่า เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะข้ามตรงนี้หรือหลุมดำของเราเนี่ยเราจะออกจากตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ กฎ ห้า วินาทีของคุณเมลเนี่ยเธอก็เปรียบเทียบอย่างนี้ค่ะว่า ให้ใช้หลักการนับถอยหลังค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลุยเลยนะคะ เสมือนกับการที่เขาปล่อยจรวดจากฐานนะคะ แล้วก็ทำให้จรวดเนี่ยพุ่งขึ้นนะสู่ห้วงอวกาศ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการนับถอยหลัง ทำไมถึงต้องนับถอยหลัง ก็เพราะว่าถ้าการนับไปข้างหน้า เดี๋ยวจะทำแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ มันจะนับไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะไม่กล้าที่จะก้าวออกไป ไม่กล้าที่จะลงมือทำนะคะ การนับถอยหลังเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับการเค้าดาวเหมือนเราเค้าดาวปีใหม่อะค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ปุ้งยิงพลุเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีนิสัยตื่นสายนะคะ เวลาตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้ว แล้วก็พอนาฬิกาปลุกเรา เสียงปลุกมันดังขึ้น เราก็เผลอเอามือไปกดปุ่มปิดเสียงปลุกนั้นซะ อย่างเงี้ยค่ะ เราเรียกว่ามันออโต้ไพลอต เอาใหม่ค่ะ ถ้าเราอยากตื่นเช้านะคะ แล้วเราตั้งนาฬิกาปลุกต่อไปนี้เมื่อนาฬิกาปลุกเสียงดังขึ้น ให้นอนอยู่บนเตียงแล้วก็นับเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ลุกเลยนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นกลไกที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ action ลงไปได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่นะไม่ใช่ว่าไม่รู้นะคะ มันจะมี gap อันนึงเรียกว่า knowledge action gap คือ gap ระหว่างการรู้ แล้วเปลี่ยนมันรู้ไปสู่การลงมือทำ ตรงนี้แหละค่ะ กฎ ห้า วินาทีจะช่วยเราได้ ทีนี้มันช่วยขจัดความลังเลแล้วนะคะ เราจะใช้ขั้นตอนถัดไปที่คุณเมลก็แนะนำก็คือการใช้กระบวนการเรียกว่า anchor thought นะคะ หรือการใช้ภาษากายฝังความคิดออกไป เช่น ถ้าเราได้รับมอบหมาย สมมติว่าเราได้รับมอบหมายให้ present งานนะคะ ต่อหน้าลูกค้าแล้วเราเป็นมือใหม่ ถึงแม้จะซ้อมมาแล้วเราก็จะตื่นเต้นนะคะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย fear กลัว กลัวจะพูดอะไรผิด กลัวจะพูดแล้วลูกค้าไม่โอเค กลัวลูกค้าจะปฏิเสธ เอาใหม่ค่ะ Anchor Thought เนี่ยใช้วิธีการ ตบไหล่เบาๆ เหมือนตบไหล่แบบสู้อะเรานึกถึงนักกีฬาที่ไปแข่งโอลิมปิกยกน้ำหนัก แล้วเขายืนอยู่หน้ากรรมการ แล้วก็ประกาศคำว่าสู้โว้ยพร้อมกับยกมือทั้งสองข้างขึ้นกำหมัดยกมือขึ้นเลยอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยก็เรียกว่า anchor thought นะคะ ขั้นที่สามนะคะที่คุณเมลฝากไว้ก็คือเรื่องของการ reframe นะ fear to excitement ซึ่งเมื่อกี้ที่เราพูดถึง anchor thought ที่เราใช้ภาษากายอะค่ะตบไหล่หรือว่าชูกำปั้นขึ้นนะคะ แล้วเรา reframe มันใหม่ก็คือการที่เราได้ประกาศไปพร้อมกับภาษากายเมื่อกี้อะที่เราพูดถึงคือการประกาศมันไปเลยนะคะว่าเฮ้ยตื่นเต้นจังเลย นิยามมันใหม่แบบนี้ค่ะงั้น anchor thought กับ reframe fear to excitement นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถทำร่วมกันไปในขั้นตอนเดียวกันได้นะคะทำให้เกิดการเปลี่ยนกรอบความคิดใหม่จากกลัวไปเป็นความตื่นเต้น จากกลัวไปเป็นการกล้าขึ้นนะคะทำทั้งๆที่แม้จะมีความกลัวอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในกฎ ห้า วินาทีนะคะ ที่เราสามารถที่จะปรับเอามาใช้ค่ะ แล้วก็ลองใช้จริงในชีวิตประจำวัน เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายๆนะคะ แค่เราเข้าใจจิตวิทยาข้อนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้ ห้า วินาทีเพื่อเปลี่ยนชีวิตเราได้ อะไรที่เรากลัว หรือเราคิดว่ามันทำให้เราเนี่ยจมอยู่ในหลุมดำ เราอยากจะออกมา เราอยากจะก้าวออกมา เราสามารถใช้กฎข้อนี้ได้ทุกๆเรื่องเลยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ